Walk down slow in the light source. Tell my bitch I make a living on the race course.
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะ อยู่ผม Art Gaming ครับวันนี้นะผมก็ ไม่มีอะไรนะ ผมก็จะมาสอน เหมือนแบบโต๊ะคราฟลับเนาะหรือว่าวงจรสลับบล็อกนะครับ เป็นยังไงนั้นไปดูครับผม นี่ครับพอเรากดปุ๊บเนี้ย นะ กดอีกทีครับ ดันครับ หลายคนอาจรู้แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนกันนะ ไอ้นี้ไม่ต้องสนใจนะไอ้พวกนู้น นะโอเค ก่อนอื่นครับผมอุปกรณ์มีดังนี้1ครับ piston ธรรมดาครับ2 sticky piston 3 redstone นะครับผม4 redstone torch 5 button หรือปุ่มแล้ว6บล็อกอะไรก็ได้นะ2บล็อกนี้นะบล็อกอะไรก็ได้ นะ แล้วก็ไอ้ redstone repeater นะแล้วก็เตียงนะครับผมโอ้ไม่ใช่แล้วนะ ก่อนอื่นครับผมให้วาง เจ้านี่นะ วางไว้2อ่ะ3ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้นะ3บล็อกแล้วก็วางตรงนี้ นี่ ตรงข้างล่างทุบทิ้งไปนะเราไม่ใช้นะ เหมือนกันครับ วางอย่างนี้ครับ เราไม่ใช้ครับ ต่อมาครับผมให้ วางเจ้า redstone นะครับผม redstone torch แล้วก็ redstone repeater หันมาอย่างนี้ ไม่ต้องปรับนะไม่ต้องปรับ อย่างนี้เสร็จใช่ไหม อีก แกะบ้า ใช่ปะวะเดี๋ยว ผมก็ลืมๆอยู่เหมือนกันนะ มันอยู่ตรงไหนนะ นี่ นี่ อย่างนี้ถอดนี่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 เสร็จนี่ปึ๊บมานี่ <laughs> นะ ก็ผมก็จะทำคนละแบบกับที่ผมทำไว้นะ ต่อมาผมให้วาง redstone นะตรงนี้เลยนะ2ด้านเลย โอเค เราจะทำเป็นวงจรสลับใช่ไหมล่ะ ปึ๊บแล้วก็วางไอ้ เจ้า piston ตรงนี้ เดี๋ยวโอเค วางไปปึ๊บนะมันก็จะติดอย่างนี้ ก็วาง piston ธรรมดาครับ ย้ำนะต้องเป็น piston ธรรมดา โอเคพอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม ก็อุ้ย ก็ ทำบล็อกมาอย่างนี้ นี่ไม่ได้นี่ นี่ พอได้อย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับ คุณก็ต่อไอ้บล็อกจากไอ้ piston นะครับผม โอ้ยเริ่มวางมั่วแล้ว นี่ต่อให้เป็นขั้นบันไดนะครับ ขั้นบันไดขึ้นมาอย่างนี้ก็จะได้ลักษณะนี้ครับ ทำ เหมือนกันสองด้านนะครับ โอเค อุ้ยไปทุบอะไรวะ เดี๋ยว ทุบอะไรเมื่อกี้นี่ ก็ไม่ได้ทุบอะไรนี่วะ อ่ะแล้วก็ วางบล็อกตรงนี้เลย แล้วก็ บล็อกตรงนี้นะมันก็จะได้ลักษณะนี้แล้ว นะผมเดี๋ยวผมทำไอ้ด้านนี้สองอันก่อนนะ ทำหนึ่ง อาจใช้เวลาสักนิดกว่าไม่นิดแล้วล่ะ ต่อมาครับผมให้ ต่อไอ้เจ้า เป็นขั้นบันไดเหมือนกันครับลงมาครับผม เพื่อความสวยงามผมก็จะไม่เอาอันนี้นะ ทุบทิ้งไป แหลกๆนิดนึงเนาะโอเค กดไม่ค่อยได้เลย ทุบตรงนี้ออกก็ได้นะเรา ไม่จำเป็นต้องใช้ต่อมาครับผม ให้วางเนี่ยเจ้า redstone torch ตรงนี้ครับปึ๊บ มาอย่างงี้ piston ก็จะดันใช่ไหมครับไม่ต้องตกใจครับ แล้วก็ลาก redstone มานี่นี่ นี่นะเห็นไหมครับ มันก็จะดับนะครับผม คือเจ้า redstone เนี่ย redstone torch ตรงนี้มันดับนะเพราะมีกระแสไฟ ไหลจาก ไหลตรงบล็อกนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะมาลองใช้กัน ปึ๊บปึ๊บนะ ได้นะได้แล้วครับ ถามว่าจะทำยังไงให้เหมือนอันนึงครับปูพื้นสิครับผม รอเหี้ยอะไรเอ้ย <laughs> รอเหี้ยอะไรอ่ะปูพื้นเลย นะ คำหยาบนะมันเป็น ไม่ควรเอาอย่างนะ เด็กน้อยไม่ควรเอาอย่างนะ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะไม่ค่อยมีเวลาว่างนะเรียนสายช่างนี่หนักไหม เหนื่อยไหมเหนื่อยครับแต่ว่ามันสนุกครับผม โอเคก็ประมาณนี้ถามว่าจะต่อแบบ ให้มันขึ้นมาไงครับก็ เดี๋ยวนะ ปุ่มมันวางตรงไหนก็ได้ใช่ไหมโอเคเราก็วางจัดเลยครับจัดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ให้วาง เจ้าเล็ด ทุบปุ่มออก โอเคให้วางเจ้า redstone repeater นะครับผม ตรงนี้ครับนี่นะ เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนเนาะ ต่อไอ้ เจ้านี่ก่อน โอเค ต่อลงมาก่อน บอใช่โอเค ก็ไม่ต้องต่ออย่างผมก็ได้ คือต่อยังไงก็ได้นะให้ วงจรมันขึ้นไปได้นะครับผม โอเคแล้วก็ลาก redstone มานี่เลย หมูน้อย ไม่รู้กระแสไฟถึงไหม เดี๋ยวต้องลองโอเคต่อมาก็ให้ button เราวางตรงนี้เนาะเราก็วางบล็อกนี้ครับ ปึ๊บ ถามว่า ทำเป็นพวกกล่องคราฟได้ไหมได้ครับ ไม่มีปัญหาเลย มันจะไม่มีปัญหานะ ปึ๊บนี่ฮะพอกดปึ๊บ นี่ครับ วงจรนี้ถามได้มายังไงครับกูคิดเองครับผมนะถ้าใครไปรีวิวต่อก็ โปรดให้เครดิตด้วยนะครับผม นี่ฮะเห็นไหมฮะ ปึ๊บ นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ